น้ำพืชลงไป พริกแกงลงไป ผัดพริกแกงให้หอมกันพี่น้องเลย ผัดกะเพรากุ้งเด้อพี่น้องวันนี้ หอมหอม กุ้งลงไปเลยพี่น้อง กุ้งเรา รวนไว้แล้วพี่น้อง โอ้ หอมหอมเลยพี่น้อง หอมหอมเลยพี่น้อง ตำหลังครกนิดนึงพี่น้อง ตำหลังครกนิดนึง ปรุงเลยพี่น้อง น้ำมันหอยนิดนึง หวานนิดนึง ฝาเขียวนิดนึง น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาสักหน่อย ตามด้วยผงนัว พี่น้อง ตามด้วยผงนัว หอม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 เลยพี่น้องเลย กุ้งได้ที่แล้วก็ หอมหอม หอมหอมกุ้งได้ที่แล้วก็ ใส่กะเพราปลาลงไปพี่น้องเลย ตำหมักครกนิดหน่อยพี่น้อง
รอเขาอย่างเดียว
สีสันน่าทานไหมจ๊ะ ผัดกะเพรากุ้งพี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ ผัดกะเพรากุ้งพี่น้องเอ้ย สีสันสวยงาม แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ตัว ใหญ่ๆเลยกุ้งพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บๆเด้อแซ่บๆลำพี่อ้วนเด้อจวดๆกินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ลำลำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้ผัดกะเพรากุ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดกะเพรากุ้งแซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บๆน้ำพี่อ้วนเลยพี่น้องเอ้ยทางไก่ทางไก่พี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บนัว อืม โอ้แซ่บพี่น้อง น้ำนัวพี่น้อง เสาน้ำนี่ก็แซ่บอ่ะพี่น้อง แล้วกับเพาป่าอีกพี่น้องเลยโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เด้อทางไก่ทางไก่มากินน้ำพี่อ้วนข้าวเที่ยงพี่น้อง ผัดกะเพรากุ้ง พี่น้อง ผัดกะเพรากุ้งข้าวสวยพี่น้อง อืม อืมกุ้งพี่น้อง กุ้ง อืม อืม ฝนกำลังจะมาเลยพี่น้องเลย มือตึ๊บมาเลยพี่น้อง อืมทุกคนจะตกพายุเข้า โอ้ เผ็ดร้อนแซ่บนัว อืม เผ็ดร้อนแซ่บนัว อืม โอ้ โอ้เหงื่อแตกตัวจ้าเลยพี่น้อง แซ่บ อืม น้ำนัวดีพี่น้อง
เขาในงานไปไหน มันไปงานไปไหน
อืม
อืมไป ร่วมผู้จัดการร่วมเออนู่นนี่ โอ้โอ้คือ
อืม น้อง เยี่ยมพี่น้องแซ่บ อืม โอ้ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ลูกสองเนี่ยสามเสียงเนี่ย
โอ้ เขาเอามาหน่อยพวดพี่น้อง เขาหมดก่อน อืม <coughs> แซ่บเขาหมดก่อนพี่น้องเอ้ย อืม อืม
ของเองอ่ะใส่ตัวอีกเลยไอ้เจ๊ก็ใส่ตัวเลย เดี๋ยวมาโดนไอ้ ไอ้ฝ้าบ้าน ผมอุ่นเนี่ย
โอ้แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยจวดจัดเลยแซ่บหน่อยโพดพี่น้องกิน เขาหมดก่อน พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยนะครับลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม